นี่เธอพับดอกบัวใช่ป่ะฉันพับดอกกุหลาบ
ใช่ หนูเป็นคนชอบบัวพี่ก็รู้
<laughs> ถวายใช่ไหมครับ
<laughs> ถวายบัวตลอดเลยพี่บ๊อบวันนี้คุณแม่เขามีอะไร
นี่
challenge เรา
มันมีเหตุผลเว้ยเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันอังคารนางก็ต้องจัดดอกไม้เว้ยมาถวาย
อืม
เสร็จพ่อรอห้า ใช่หรือว่ามาถวายพระ
ค่ะ
ต่างๆทุกวันอังคารคราวนี้เนี่ยวันนี้คือ challenge
ค่ะ
ว่าคือการจัดดอกไม้ถ้วายพระ
ดอกไม ที่สุด
ที่สุด
ซึ่งคอนเทนต์นี้จะเป็นใครไปไม่ได้เพราะว่าหนูได้แนะนำร้านดอกไม้ให้คุณแม่ร้านหนึ่งชื่อร้าน October Flowers
อ๋อ เป็นร้านที่เก๋มาก
เอานั่นไงนางมาพอดีเลยน้องไอซ์
สวัสดีค่ะพี่บอพี่
อ่ะ
นี
โอ้โห
กาว่
น้องไอซ์
น้องไอซ์มาบอกเราว่า
สอนบอกเคล็ดลับ
เคล็ดลับ
ว่าว่าการดอกจัดดอกไม้ถวายพระไงเนาะ
ค่ะใช่
ทุกวันอังคารเขาจะรู้ว่าเขาจะ ดาวจะสั่งดอกไม้จากคุณไอซ์ถูกไหมแล้วก็ดาวก็จัดไงวะเขาก็หาวิธีจัดของเขาอะจนตอนหลังแบบ
ฮะ
จะก้าวล้ำพัฒนาย้ายบ้านอยู่พัฒนาการเหมือนกันนะ <laughs> นางมีความพัฒนาการสูงเก่งขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็มีการจัดจัดจากมือมีการบิดและปัด
เออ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 
บีบ
จับจากมือ
มีอยู่ครั้งหนึ่งแกเคยถ่ายรูปส่งมาเนี่ยเราเอาโบที่คุณไอซ์มัดช่อส่งมาค่ะมาทำก็เฮ้ย
แล้วก็มามา อ่า
คุณดาวทำได้ได้ไงมันแบบมันยาก
วันก่อนมันมัน
โอ้ตาย
งั้นเดี๋ยวต้องถามนางเนาะว่าจะทำยังไงเนาะ
เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอคุณแม่
เนาะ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 
คุณแม่ก็คือลวงเรามาสังหารอีกแล้ว
ลวงเรามาฆ่าแล้วอ่ะ
สวัสดีคุณไอซ์ค่ะ ดีใจมากวันนี้ตื่นเต้นมาก คือว่าเอาจริงๆนะเราเป็นคนแบบชอบดอกไม้เป็นผู้หญิงที่เวลาใครให้ดอกไม้เราก็มีความสุข
ฮะ
ต่อคิวมาแล้วค่ะใครจะให้
ก็รับนะคะใครอยากให้ใครอยากให้เราก็รับหมดนะคะแล้วก็เอาจริงๆอ่ะเป็นคนมีความรู้อันน้อยนิดเกี่ยวกับดอกไม้และต้นไม้คือไม่
รับหมด ติดต่อที่เลยค่ะจูน
แม่แม่จะรู้ทุกเรื่องไม่ได้ค่ะคุณแม่จะรู้ทุกเรื่องไม่
ค่อยรู้จัก
ปล่อยที่ในสังคมให้ใครบ้าง
ได้ค่ะ ทำอาหารก็เป็นแม่ต้องเว้นที่ไปบ้าง
เป็นที่ในสังคมให้ใครบ้าง
ผมน่ารัก
อุ้ยเขา
เราเลียนแบบบ้างก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้คุยกับ florist ที่ไหนมากเท่ากับคุณไอซ์อะเอาจริงๆคือแบบว่าเอ้ยเอ้ยแต่อยากรู้ว่าน้องไอซ์อะคือคือเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นทุกวันนี้
ค่ะ
ชอบให้ดอกไม้คนอื่น
อ่
อ
นะคะเหมือนกับ
า
ื
ว่าพอพอเราเริ่มแบบทำงานใช่ไหมคะก็จะแบบชอบเข้าร้านดอกไม้ค่ะวันเกิดใคร
ม ให้ใครบ้างครับ
อะไรจะชอบมากชอบไปสั่งเขาแล้วทำพอดีตอนนั้นน่ะเป็น
อ่า อ่า
interior แล้วเจ้า
อ๋
อ๋อมีหน้าเป็น
นายอ่ะ
อนาง
interior เขามี
เดี๋ยวนะแล้วแล้ว
อืมเขาเป็นขั้นกว่าของของนักจัดดอกไม้อยู่แล้ว
skill
interior คือขั้น
แล้วเจ้า
เขามี
กว่า
นายเจ้านายออกแบบร้านดอกไม้ร้านหนึ่งแล้วเราก็บอกเจ้านายว่าลาออกได้ไหม
skill อ๋อเข้าใจ
ฝากงานให้เราได้ไหม
อ๋ออยากไปทำดอกไม้
อ๋ออยากทำงานอ๋อ
ใช่เจ้านายก็เลยไปฝากงานให้เราเขาตอนแรกเขาก็ไม่ได้รับเราเพราะเรามาจะมาเป็น
ยังมี skill
florist อะไรนะคะเขารับเราเหมือนแบบไปจัด prop
มีไปสอนตามที่ต่าง
คือมีความชอบแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็ได้พัฒนาสิ่งที่ตัวเองรัก
ชอบ พัฒนาชอบ
แล้วก็คือทุกคนเห็นน่ะกลายว่าทุกคนก็ ตอนนี้ก็ชื่นชมอยู่กับร้านของคุณไอซ์มากๆใน
ๆฮะ
ไอ จี ของคุณไอซ์อะ ไม่ได้เวอร์นะเอาว่าตื่นเช้ามาแล้วแบบเราเห็นการโพสต์ดอกไม้สวยๆกับเพลงคลาสสิกที่เราเป็นคนอินอยู่แล้วแล้วเราเหมือนเราชอบในสิ่ง
ชอบแม่ชอบ
อ๋อชอบเหมือนกันเหรอ
เดียวกันแล้ว เราก็อินแล้วเราก็รู้สึกว่าการการเล่นสี
ใช่ นิดหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยมันคนไม่รู้อ่ะ
color matters
จะไม่ เข้าใจแต่เรารู้สึกว่า
color matters
นี่คือคนมีรสนิยมมันเริ่มจากพี่ก้าวนะอันนี้ต้องให้เครดิตพี่ก้าวว่าวันนั้นพี่ก้าวมารดน้ำดำหัว
โอ้ย
ผู้ใหญ่เขามีใบตองมีตะกร้ามีน้ำอบแต่ของเราเนี่ยเป็นทันสมัยคือรู้สึกว่า
อืม
ยอมอ่ะ
มาแถมย่อสุดเข่า
คือยอม
ไม่ของ
ย่อสุดเข่า
ยอม
ของของของน้องไอเนี่ยเขาทำทุกปีมีเป็นแบบทุก seasonal ก็จะมีของของเขา
วันแม่วัน
วันทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยฮะปีใหม่อะไรเขาจะมีของเขาเป็นธีมของเขาทุกทุกทุกอัน
ผู้สูงอายุ ปีใหม่ถูกเขาเก่งมาก
คือล่าสุดอ่ะล่าสุดเราก็ไปกราบท่านเจ้าคุณ
ไม่เปลี่ยนไปเรื่อย ค่ะ
ที่วัดหงส์แล้วท่านน่ะฉันหมากก็เลยบอกว่าคุณไอซ์อยากได้แบบคุณคุณเอาอย่างไรคะยังไงคะหมากหมาก
ค่ะ
มาเป็นแบบโอ้โห
มีการพรมน้ำมาให้สดชื่น
ดอกบัวเนี่ยคือเอาทิชชู่ชุบนะคือเราเห็นถึงความละเอียดละอออันนี้คือความใส่ใจจริงๆแล้วก็คือเสถียรในการที่เราไว้แบบไว้ใจเชื่อใจแล้วก็
ความละเอียดความละเอียด
ปลื้มที่สุดคืองานของคุณพ่อ อันนั้นคือวันเดียวอะที่เรารู้สึกว่าเป็นวันครบรอบ
ค่ะ
ที่ท่านจากไปแล้วเราก็เลยเหมือนกับ อยากทำอะไรให้คุณพ่อเล็กๆน้อยๆแล้วก็เลยบอกคุณไอซ์คุณไอซ์ค่ะอยากได้คุณไอซ์สีอะไรสีอะไรตอบว่า
ไม่จัดการเลยค่ะ
คุณไอซ์จะ คือ
ไม่แล้วออกมาแต่ละทีนะเป็นคนมีรสนิเป็นคนมีรสนิยม
ยอมมายอมจริงๆยอมจริงๆยอมจริงๆแล้วก็คือแบบคือเอาจริงที่บ้านเนี่ยคือทุกวันอังคารเนี่ยเราจะมี เท่าที่เราทำได้อะดอกไม้ถวายรัชกาลที่ห้าท่านอยู่แล้วแล้วเราก็ คุณพ่อก็จะเคารพศรัทธานะคะพระองค์ท่านมากๆก็ถึงแม้เราจะยุ่งอะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีความชื่นใจนะแค่ตรงนี้ยังไม่จัดเลยอะกองอยู่ตรงหน้าเราอะ
ค่ะ ก็สวย
มันสวยมันกลิ่นมันหอมกว่าน้ำหอมนะก็เลยแบบว่าแอบถามคุณไอว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะชวนมาแบบขอวิชานิดหน่อยเดี๋ยวใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะจัดดอกไม้อะเรียนในพร้อมๆกันกับเราแล้วนะเพราะจริงๆหาตัวจัดได้ยากมาก
สิ
อ่ะเริ่ม ถ้าง่ายก่อนก็เป็นปักโอเอซิส
เราเรียกโอเอซิสใช่ไหม
ค่ะ
ดาวเรียก
เอลซิสเอลซิส
เอโอซิสเอโอซิส
แล้วเมื่อกี้มาถึงตรงนี้อันนี้ดอกกุหลาบใช่ไหมคะมาริสมาริซ้อน
มารีซอน
มาริ
มะลิซ้อนค่ะ
อันนี้คือมะลิซ้อนเหรอฮะ
แต่ถามว่านี่แล้วนี่คือมาริซ้อนใช่ไหมคะ
นี่คือดอกกุหลาบ
กุหลาบค่ะ
นี่คือดอกกุหลาบ มันเหมือนคล้ายกันไงก็เราไม่เก่งด้านนี้เราก็จะเก่งแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนจากอาจารย์ไอซ์
อ่ะเริ่มเลยครับ
โอเอซิส
โอเอซิสแช่น้ำข้ามคืนค่ะมีหลาย
อันนี้เกรด
ต้องเกรดต้องเกรด
เกรด
อะไรคะ
อะไรครับคุณไอซ์
อันนี้เกรดดีสุดจะยี่ห้อโอเอซิส
เริ่มค่ะ
พอดีมะลิซ้อนช่วงนี้มีพอดีเพราะว่าฝนลงไม่เยอะค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากมะลิซ้อนก่อนพอ
เริ่ม
เริ่มจาก
แตกใบอ่อน
ก็เป็นมาลี
มะลิลา
มาลี
ลา
ลามาลีลา
เออ
ก่อนเป็น
เป็นมาลี
มาลีลา
มะลิซ้อน
ซอน
แตกใบอ่อนเป็นมาลีแตกใบอ่อนเป็นมาลีลาแล้วมาลีลาคืออะไรอะคะ
อ่อน ไม่ได้
บราซิเลียน
อันนี้คือต้องต้องพอดีกับจากการกับภาชนะ
ใช่ค่ะเซตเซตให้พอดีแล้วก็ให้เลยขึ้นมาสักนิ้วหนึ่ง
แล้วต้องล็อกด้วยกับเทป
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เดินทางไปไหนแบบมั่นใจมากว่ามันจะไม่หลุดก็ไม่ต้องล็อกก็ได้ค่ะ
อือหือ
อันดับแรกก็คือตัดก้านนะคะ
ค่ะ
ทีเดียวให้แหลม
ต้องตัดเฉลียง
ต้องตัดเฉียงไหมคะ
เฉียงค่ะ
ทำไมเฉียง
เพราะเขาจะได้ดูดน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะเก่งมากทีเดียวเลยนะคะต้องตัดทีเดียวแบบฟึบเลยใช่ไม่งั้นพอมันช้ำแล้วเดี๋ยวมันจะเหี่ยวง่ายเสียบปุ๊บ
นี่ อย่าลังเล
อ่ะพี่ก้าวเก่งพี่ก้าวเก่ง
อะไร โอ๊ย ไม่แล้วคือแบบแล้วนี่คือทรงกลม
พี่บอกไม่ใช่
บอกไม่ใช่บอกไม่ใช่เลยทำไมอะคะผิดยังไงอะคะ
ไม่ว่า
เออผิดยังไงอ่ะ
เพราะว่าเราจะจัดเป็นทรงกลมแบบนู้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะใช่ไซส์เขาต้องเท่ากันเลยนี่ค่ะเราก็เสียบเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้
อ๋อ ไอ้นี่ต้องยาวกว่านี้
ออนเตี้ยไปอยู่ข้างๆแล้วกัน
เป็นมุม ค่ะ
เราจะเริ่มเราสมมติคนเริ่มจัดเริ่มจากอะไรก่อนฐานก่อนไหมฮะหรือว่า
ได้ พี่ก้าว ฐานก่อนได้ค่ะเพื่อที่จะให้เขามีความเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะนี่คุณดาวถูกต้องคุณบ๊อบถูกบ้างหรือยังคะคุณบ๊อบถูกบ้างหรือยังคะถูกบ้าง
ให้มันแบบว่าสามเหลี่ยม อ๋อโอเค ไอ
ถูกบ้างหรือยังคะ
ไอ ไอ
เราถูกบ้างหรือยังคะ
ไม่ธรรมดานะ
ไม่อันนี้ชื่นใจมากจริงมัน ชื่นใจนะถึงแม้จะถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนอะมาอยู่กับดอกไม้อะนั่นคุณไอซ์ไม่มีบุญอะคือทำอยู่กับดอกไม้ทั้งวันเลยอะโอ้
ชื่นใจ ทั้งวัน
ก็ดูไม่ยากนะแต่ยากตรงบ๊อบนี่แหละ
ใช่แม่
อันนี้
แล้วน้องน้องน้องไอซ์รู้จักกับ
อย่างนี้เขาใช้เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
น้องก้าวได้ยังไงอะคะ
รู้จักกันตอนเด็กเนอะพี่ก้าว
ตอน
ตอนเด็ก
ขา
เด็ก
เลยอ๋อเหรอ
ตอนที่พี่ก้าวยังแบบหด
เขาเคยมาอยู่
เป็นผู้ชาย
หดเป็นผู้ชาย
แล้วก็เป็นผู้ชายเหรอคะ
หนูมีรูปถ่ายกับแม่คุณแม่น้องไอซ์ด้วย
หนูคือหนู
หนูคือเด็กผู้ชายที่อยู่ในเนี้ยค่ะแม่
ไหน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 
เออเธอเป็นผู้ชายหล่อมากนะคะ
นางก็สวยเป็นผู้หญิงนางก็สวยอืม
แต่ผู้หญิงก็สวย
มันก็เป็นกิจกรรมแบบว่างๆแล้วก็
ใช่
เหมาะกับช่วงโควิดนี้
ทำให้ คือทำให้ชื่นใจไงไม่ใช่ว่า มันไม่ depress มันเป็นอะไรที่ทำแล้วชื่นใจอ่ะ
ใช่แล้วมันแบบ
อย่างนี้อย่างนี้เขาขายยังไงคะราคาเป็นยังไงบ๊อบทำอะไร
อันนี้เป็น อันนี้จากปากคลองนะคะกำไม่เกินร้อยบาทค่ะ
แต่จริงๆบางคนสมมติว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้สะดวกไปซื้อเอาดอกไม้หน้าบ้านมาทำก็ได้
ใช่ ค่ะดอกแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
แต่ขอให้ก้านแข็งเป็นพอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะใช้ดอกอะไรถวายพระก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องเป็นดอกบัวหรือไม่จำเป็นต้องเป็นดอกมะลิหรือต้อง
ได้หมดค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เอาอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่ความสดชื่นอืม
อยู่ที่ใจใช่ ใช่บางบ้านแบบหน้าบ้านมีดอกแบบ
อะไรก็ได้
เล็บมือนาง
จำปีใช่ได้หมด
ตัดตัดมา
ตัดมา
ดอกเข็มยังได้
ได้ค่ะ
ชุบแป้งทอดก็อร่อย
ดีค่ะ
ข้าวของกิน
กรอบ
อันนี้คือพอหรือยังคะ
ก็เกือบได้แล้วนะคะอย่างนี้ค่ะ
แม้แต่การจัดเซตตรงนี้คือเก่งมาก
พี่บ๊อบทำได้แล้ว
มันเจ็บตรงนี้ว่ะ
อันนี้ก็คือ
แต่สวยสวยอ๋อ
อันนั้นก็
เรียบร้อย
พอๆกันเลยนะ
ก็ไม่แพ้นะ
นี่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 สามสองหนึ่ง
คือก็ไม่ยากเห็นไหมคะคือก็ไม่ยากสวยด้วยแล้วก็
เร็วด้วยแม่
เฮ้ย
จริงๆมันกิจกรรมทำในบ้านเนาะ
หรือว่าครอบครัวนั่งทำด้วยกัน
งั้นเดี๋ยวเราเราลองเป็นแจกันบ้าง
จัดการได้ค่ะ
เอาตรงไหนก่อนคะ
เอาตัวเล็กดีกว่าค่ะพี่เก่า
ตัวเล็ก
วันนี้ใช้ตัวเล็ก
รู้ไหมว่าแจกันอันใหญ่มาจากไหน
คุณแม่เหรอฮะ น้องไอ
ของร้านน้องไอทาน
ถ้าแม่ไปปากคลองตลาดเนี่ยหนูว่าแม่ตำแหลกแน่นอน
ต้องแต่ต้องมีวิชาก่อน
วันนั้นปักคลองน่าจะเงินสะพัดนะคะถ้า
เพราะว่าทั้งแจก
ดาว
เพราะทั้งแจกันทั้งอะไรหนูว่าแม่เสร็จ
จ่ายเป็นจ่ายเกือบทุก
แม่เสร็จ
แม่ต้องเหมามาแนะนำเพราะว่าแจกันแบบหลักร้อยบาทสวยๆใช่ค่ะ
ใช่ ถูกมากเป็นแก้วอย่างเงี้ยหนูไปเดินมาเละเหมือนกันแม่
อ๋อเหรอ
เราไปกันวันหนึ่งโอเคงั้นถ้าเกิดเป็นเป็นลักษณะ
ค่ะ
ค่ะเป็นลักษณะ
แจกันทรง
อ่า
อันเนี้
สูง
ทีนี้ดอกบัวดอกบัวก็จะเหมือนแบบปรับเซียนเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เขาจะไม่เหมือนกันเลย
ยเลอมากเลยแจกันเนี่ย
อ๋อรูปลักษณะ
คอคอใช
ดูมันเหมือนจัดง่าย
่
มันไปอยู่ด้วยกันก็ไม่ไม่พวกคนละพวกเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างใช่อีกอย่างก็คือหัวเขาหนักกว่าก้านมากเพราะฉะนั้นเขา
ไอซ
อ๋อ
พร้อมที่จะหมุนไปตามความชอบเรื่อยๆ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
แต่ดอกบัวทานได้นะคะเมี่ยงใบเมี่ยงดอกบัวอร่อย
อ๋อ ไม่
ไอ
อ่า
มันต้อง
พี่ยอม
น้องไอ
มันต้องเอียงอย่างนี้
ไอพี่ยอมแพ้
อ่ามา
มาสอนเลยลูก
อ่าเราเอ่อเราวางถวายสองข้างแล้วก็แบ่งก่อน
ให้มีลักษณะคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะแบ่งกันคนละครึ่งอย่างนี้อันนี้เราก็ฝั่งละสิบดอก ถ้าเป็นแจกันทรงนี้เล็กๆแล้วหิ้งเราเล็กๆก็คือจัดเป็นแบบทรงพุ่มเล็กๆได้เลย
แล้วมันควรจะสูงขึ้นกว่าแจกันเท่าไหร่
เขามียา
ไม่ต้องสูงค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าใช่เพราะว่าตูดเขาแคบเห็นไหมคะ
สูงประมาณเท่าไหร่คะเท่านี้
นี่ประมาณนี้
อ๋อให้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 พาตรงนี้ไปได้
โอ้ตาย
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหมคุณดาวเขาเป็น
อ๋อก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ
อ่ะแล้วถ้าคุณดาวอยากแบบเติมให้น่ารักก็นี่
อ๋อสวย
แล้วข้างบนมันจะยัง
ค่ะ
ทำให้น่า
ไงฮะ
ใช
รัก่
ตัดกลับสเปรย์เติมเติมเขาได้เลย
สวยจังเลยค่ะ มีความภูมิใจอ่ะ
เนาะเอาจริงๆอะ
พอทำแล้วมีความภูมิใจ
วันนั้นน่ะที่ที่ที่ทำแล้วส่งให้คุณไอ้เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เป็นครึ่งชั่วโมงนะภูมิใจ
เหมือนแบบ
คุณนายว่าไงบ้างฮะ
สวยค่ะโลกนี้ไม่มีอะไรเทียม
อ่ะว้าวโอ้โห
อ้า
ตายแล้วกูยอม
กูกูก็ยอมเหมือนกัน
มีหน้า มีหน้าลูกค้าเยอะเยอะ
ลูกค้า ลูกค้าแน่นสุด
กูยอมให้อันนี้ฉันให้อ่ะให้
อันนี้โอเคยังคะไง
สวยมากค่ะเห็นไหมคะเขาจะ
ผมไม่มีไดเทียมแล้วอ่ะ
ตัวแจกันนี่เขาจะเชิดดอกไม้ขึ้น
โอ
อ๋อโอเคแต่ก็สวยจริง้ว่ะ
เห็นไหม
สวยจริง
เรียบร้อย
อ่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถวาย
ไม่ยากค่ะป่ะ
ไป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